นะ packaging ดีนะครับไง ถือว่าพาออกไปเที่ยว packaging เหมือนโดนแกะออกมาแล้ว สวยงาม ไม่รู้ว่าจะใส่ได้ไหมเดี๋ยวลองไปแจเอาไว้ใส่หมวกกันน็อกซึ่งรู
อันนี้ก็จะมาแบบนี้เลย แล้วก็จะมี
เอาละครับผมก็สวัสดีกับคุณผู้ชมทุกท่านครับผมจะสู่ช่องคุณ K.ShineNew นะครับผมวันนี้ผมจะมา unbox แกะกล่องนะครับผมเป็น ตัวของกล้องวงจรปิดนะครับผมกล้องวงจรปิด Xiaomi นะครับผมอันนี้สั่งจากXiaomi Official เลยนะครับผมในทาง Shopee นะ ซึ่ง ช่องผมเนี่ยยังไม่ครบยอด sub ยังไม่ครบนะก็เลยไม่สามารถแบบแปะตะกร้าได้ แต่ก็อาจอยู่ใน Shopee แหละของ Xiaomi Thailand ก็ไปตามหากันมาได้นะครับผม นี่นะครับผมก็ทำการ unbox แกะกล่องนะครับผมว่า กล้องวงจรปิดมีอะไรบ้างนี่ เป็นนี่นะครับผมกล้องวงจรปิดของมี่นะครับผมเป็นทั้งหมด2ตัว ก็ลักษณะจะเป็นแบบนี้เลย เป็นรุ่น CW300 นะครับผมนี่ ก็จะเป็นแบบนี้นะครับผมอันนี้ผมขอเอาใบออกมาก่อนนะ เป็น Xiaomi CW300 นะครับผมแบบไม่มีเมมนะ เพราะว่าผมเองรู้สึกว่าถ้าสั่งเมมมา เรารู้สึกว่ามันเปลือง แล้วราคาสั่งเมมเนี่ยแพงผมก็เลยสั่งเมมแยกต่างหากซึ่งผมได้เมมมาราคาที่ ถูกกว่าก็เป็นคลิปที่เคยรีวิวเมมไปนั่นแหละ ก็เอามาใส่กับกล้องตัวนี้ จริงๆก็มาพร้อมกัน ถ่ายเรียกว่าแทบจะวันต่อวันกันเลย เพราะว่าสั่งมาใช้ด้วยกันนะ ซึ่งถามว่าเมมไซส์นั้นใช้ได้ไหมก็ต้องตอบตรงๆว่าใช้ได้นะครับผมผมก็ขอทำการแกะ bubble ออกมา นี่นะ เขาห่อมาค่อนข้างดีนะ จริงๆถ้าห่อปิดด้านล่างด้วยก็จะดีมากเลย ลักษณะก็จะเป็นแบบนี้ครับผม ก็ มีซีลมา เป็นกล่อง unbox นะครับผมผมขอเก็บออกไป เก็บ bubble ไปก่อนนี่อันนี้ก็คือตัวกล่องนะครับผมนี่เลยคุยสวยงามนะ ทีนี้ผมจะ unbox ให้ดูหนึ่งตัวก่อน เพราะว่า อีกตัวหนึ่งจะได้เอาเก็บไว้นะ นี่ลักษณะจะเป็นประมาณนี้เลยนี่ก็ทำการแกะกล่องนะครับผมนี่ลักษณะเขาจะเป็นแบบนี้เราก็สอดเข้าไป คือผมเองหาคัตเตอร์ไม่เจอก็ขอใช้กรรไกรแล้วกันเนาะในการสอดเข้าไป ตัดออกจริงๆใช้เป็นสติ๊กเกอร์ก็ได้นะ สติ๊กเกอร์ก็ ดึงสติ๊กเกอร์ออกเฉยๆก็โอเคแล้วแต่นี้ผมขอใช้กรรไกรตัดสติ๊กเกอร์ไปเลยนี่ลักษณะจะเป็นแบบนี้นะครับผม นี่ก็คืออะแดปเตอร์ที่เอาไปติดนะครับผมยึดน็อต ก่อนตัวนี้ แล้วก็ ในกล่องจะมีนี่เลย เป็นสายต่อนะครับผมนี่อุปกรณ์แบบนี้ขอกรรไกรออกก่อนนะ นี่ลักษณะเป็นแบบนี้เลย นี่ตัวกล้องอยู่นี่ครับผมนี่เลย ผมขออนุญาตไม่ลอกตัวนี้ออกนะอยากให้มันเป็นสภาพที่ดีที่สุด อันนี้ก็คือตัวกล้องในกล่องตัวนี้จะมีอะแดปเตอร์ด้วยนี่อะแดปเตอร์เขาจะเป็นแบบนี้ ต่อกับตัวนี้อีกทีหนึ่งคือมันไม่ได้มีถอดแยกนะ แล้วก็ต่อเชื่อมกับตัวนี้ ตัวนี้ที่เป็นพอร์ตอย่างนี้ ตัวนี้ก็เป็นสายแลนนะครับผมเอาสายแลนไปต่ออินเทอร์เน็ตได้ คือไม่ต้องต่อ Wi-Fi ก็ได้ อันนี้ก็ดีนะ นี่เลย อันนี้ก็คือพวกอะแดปเตอร์ปิดอะไรดูปิดอะไรต่างๆนะครับผมนี่ อันนี้ ก็น่าจะเป็นช่องเอาไว้ใส่ ต่อสายแลนได้ แล้วก็ต่อพวกอุปกรณ์ต่างๆได้ ลักษณะจะเป็นแบบนี้เลย มีซีลยางกันด้วยนะครับผม อันนี้ก็จะเป็นต่อกับตัวนี้ นี่อันนี้คือตัวนี้เข้ากัน ส่วนตัวนี้ก็คือสายแลนต่อเข้าสายแลนโดยตรง ขออนุญาตแกะอุปกรณ์มาก่อนนะครับผม เพื่อเช็คดูว่ามีอะไรบ้าง อันนี้เป็นน็อตพวกยึดตัวนี้นะ แล้วก็ข้างในนี้ก็จะมีคู่มือการรับประกันที่ ใช้ไหมก็ใช้แหละนี่ เขาก็จะมีคู่มือมีอะไรบอกนะครับผม ลักษณะจะเป็นแบบนี้เลย ก็ ภาษาไม่มีภาษาไทยมีแต่ภาษาอังกฤษกล้อง Xiaomi มีแต่ภาษาอังกฤษนะ กับภาษาจีน นี่เป็นนี่พวกกาวอะไรต่างๆนี่จะไว้ยึดนะครับผม guidebook อันนี้ดีนะ เป็นไกด์แบบแปะแล้วก็เจาะลงไปเลยว่าจะต้องเจาะไงนี่ถ้าเทียบกันเห็นไหม ก็จะเป็นแบบนี้ นี่นี่ดีนะ เขามีกาวเทียบเจาะเลยว่าต้องเจาะยังไงอะไรต่างๆนี่ หันแบบนี้ก็ต้องเจาะแบบนี้ ลักษณะ อันนี้ก็ต่อกับฐาน จะเป็นแบบนี้ นี่ ขออนุญาตประกอบให้ดูนะ นี่ลักษณะเขาจะเป็นแบบนี้แล้วก็กล้องหมุน แบบนี้ เนาะแล้วนี่ตั้งแบบนี้ ลักษณะเขาจะเป็นแบบนี้เลยกล้อง Xiaomi เห็นไหม ก็ถอดออก นี่ดึงออกง่ายๆเลย ก็ถ้าจะยากก็คือมันต้องไขน็อตเพิ่มนี่ ไขอะแดปเตอร์ตัวนี้นี่เข้าไป เห็นไหมรูตรงนี้มี นี่นะ เป็นแบบนี้เลย ตัวนี้ก็คืออุปกรณ์ที่เอาไว้ปิดนะครับผม ลักษณะจะเป็นแบบนี้เลย นี่ก็เป็นตัวยางเอาไว้ปิด นะ ผมก็ไม่ได้เข้าใจการใส่เท่าไหร่ ฉะนั้นขอลองใส่ดูเท่าที่ลองดูได้เนาะ นี่ดูลองนี้ ต้องมียางรองไหม จะไม่ปะผมขอใส่ยางลองดูก่อนนะว่าจะได้ไหม อันนี้เข้าค่อนข้างเข้าท่าอยู่ไม่เข้าท่าละ ใช่ยางจะอยู่ตัวนี้ แล้วก็เอาตัวนี้ปิดไว้ ใช่ไหม ก็คือเป็นตัวต่อสายแลน เฮ้ย นี่ปิดสายแลนได้ แฮะ อย่างนี้ใช้ได้นะก็คือโยงสายแลนเอาได้เฮ้ยดี ถ้า Wi-Fi ไม่ถึงก็ใช้ตัวนี้ได้เลย นี่ ถ้า Wi-Fi จะใช้ Wi-Fi เป็น 2.4G นะครับผมสำหรับตัวนี้นะ ลักษณะเขาจะเป็นแบบนี้ ถ้าไม่ต่อตัวสาย แลนก็ใช้ได้นะครับผม อันนี้เป็นไกด์ขออนุญาตเก็บอุปกรณ์กันนะเพราะว่าพวกนี้เอาไว้ใช้จริงจังๆนะครับผม นี่เลย ทีนี้ผมก็จะขอทำการแกะอะแดปเตอร์นะครับผมเพื่อที่จะ ทำการลองเสียบดู อะแดปเตอร์เนี่ยเป็นอะแดปเตอร์แบบนี้ ไม่ได้บอกกำลังไฟนะแต่น่าจะใช้กำลังไฟที่ถือว่าสูงอยู่สำหรับอะแดปเตอร์พวกนี้นะ ผมต่อปลั๊กตรงนี้ก่อน ถามว่าสายยาวไหมผมไม่ยาวมาก ก็ทำการต่อเสร็จนี่เรียบร้อยแล้ว อันนี้ไฟก็ขึ้นเรียบร้อยนะครับผมนี่เห็นไหม ไฟขึ้นเรียบร้อย ทีนี้ก็หลังจากนี้คือทำการต่อ Wi-Fi หรือต่อเชื่อมต่ออะแดปเตอร์นะครับผม นี่กล้องมันจะเริ่ม pan ละ
Please use your phone to scan the QR code on the label of the camera to enter the configuration page. Waiting for connection.
มันว่าแบบนี้ ขอนี้
Waiting for connection.
ผมก็ต้องมาเช็คในแอปมี่นะครับผม
Waiting for connection.
มันมีอุปกรณ์มี่มีเยอะมาก คือถ้าให้เดานะก็น่าจะเป็นตัวนี้ กล้องถ่ายวิดีโอ
Waiting for connection.
มันก็จะมีตัวนี้ครับผมนี่สแกน QR code นี่ QR code จะอยู่ตรงนี้นะ นี่ แค่นี้ก็
Waiting for connection.
เขาบอกให้รีเซ็ตอุปกรณ์ นี่เลือกการเชื่อมต่อไร้สาย เลือก Wi-Fi
Waiting for connection.
ยอมรับทีนี้เดี๋ยวเราค่อยไปลองใช้ Wi-Fi อีกทีหนึ่งนะผมขออนุญาตกรอก Wi-Fi แป๊บนึงนะ
Waiting for connection.
ทีนี้มันก็จะขึ้นต้องการให้เข้าร่วมไหมก็กดเข้าร่วมไปเลย ทีนี้ก็กำลังเชื่อมต่อนะครับผมนี่
Waiting for connection.
กำลังอัปโหลดข้อมูลไปยังอุปกรณ์
Network information obtained successfully.
เดี๋ยวจะรอดูว่ากล้องเป็นไงนะครับผม ระหว่างรอก็ คือมันมีอุปกรณ์2แบบแล้วก็เมื่อกี้ขึ้น Wi-Fi 6 แสดงว่าต่อ Wi-Fi 5 กับ Wi-Fi 6 ได้ไม่จำเป็นต้องใช้ Wi-Fi 2.4 ก็ได้แล้วก็อ้างอิงจากตามมือถือด้วยนะครับผม นี่ดีนะระหว่างรออัปโหลดก็มารอดูกันเดี๋ยวผมจะให้ดูความชัดความอะไรนะว่ามันชัดประมาณไหน ทีนี้ก่อนอื่น ใส่เมมตรงไหนอ่ะผมว่ามันก็ต้องมีคนที่ค้างคาใจเพราะผมเองก็ไม่รู้เหมือนกันว่าต้องใส่เมมตรงไหน เนาะใส่เมมตรงไหนวะ มันบอกว่าไม่มีเมมแสดงว่ามันต้องใส่เมมได้เหรอ อ๋อนี่ไงเมมจะอยู่นี่นะครับผมขออนุญาตแกะหัวเพื่อใส่เมมนะ เมมที่ผมจะใส่ก็คือเมมที่เราถ่ายรีวิวกันไปนะครับผมนี่เลยตัว SanDisk ที่เป็นตัวนี้ครับผม ทำการใส่เมมเข้าไปตรงนี้ นี่เลย นี่ก็เสียบประมาณนี้ครับผม แล้วก็ทำการปิดเข้าไปอ่ะนี่ก็จะบอกแล้วว่า นี่เลยนี่ก็ทำการใส่เมมเข้าไปตรงนี้เรียบร้อยแล้ว ลองอีกครั้งเกิดอะไรขึ้นทำไมมันไม่ให้เชื่อมต่อ เห็นเมื่อกี้มันขึ้นใช้เวลานานเกินไปแปลกเหมือนกัน
Please use your phone to scan the QR code on the label of the camera to enter the configuration page. Waiting for connection. Waiting for connection.
เอาล่ะเราก็ไม่รู้ว่ามันร้องไปคืออะไรนะ <laughs> ทีนี้ระหว่างนี้พาดู packaging ก่อนว่าอีกกล่องนึงเป็นไง
Waiting for connection.
packaging เขาจะเป็นแบบนี้นะเขาจะเขียนข้อมูลต่างๆไว้ตรงนี้ด้วยนี่ กลางคืนดูได้อะไรต่างๆดูได้นี่ packaging สวยงามนะ
Waiting for connection.
ผมว่า packaging เขาทำมาได้ดีมากเลยสำหรับ Xiaomi นะ นี่อันนี้การันตีได้ Xiaomi Thailand แน่นอนนะครับผมนี่มี
Waiting for connection.
ของไทยด้วยนะประกันอะไรต่างๆ เคลมที่ศูนย์ไทยได้นะครับผม แต่ก็ต้องรอดูว่าจะเป็นยังไงต่อ
Waiting for connection.
ร้องตลอดเลย
Waiting for connection.
99% ละ
Waiting for connection.
เชื่อมต่ออุปกรณ์ไร้สาย 100% เขาบอกไม่สามารถโหลดข้อมูลอุปกรณ์ได้อ้าว ทำไมไม่ได้
Waiting for connection.
ผมขอเพิ่มอุปกรณ์ใหม่เฮ้ยแปลกแปลกแปลก เขาบอกว่าหลังจากเปิดกล้องกด ปุ่มอ๋อหลังจากเปิดกล้องให้กดปุ่มรีเซ็ตค้างเป็นเวลา7วินาที
Waiting for connection.
โอเค ปุ่มรีเซ็ตจะอยู่นี่นะ เมื่อกี้ทำไม่ ถูก
Waiting for connection.
นี่ เขาบอกว่าหลังจากเปิดกล้องผมขออนุญาตปิดกล้องด้วยวิธีถอดปลั๊กนะนี่ เขาบอกว่าเนี่ยเปิดกล้องก่อนนะกดปุ่มค้างไว้เป็นเวลา7วินาที จนกระทั่งไฟ เดี๋ยวแป๊บนึงเขาบอกจนกระทั่งไฟแสดงสถานะเป็นสีส้มต่อเนื่องและมีข้อความเสียงว่ารีเซ็ตเรียบร้อยแล้วโอเค ทีนี้เสียบแล้วก็ ยังไม่มียังไม่มาเว้ย
Please use your phone to scan the QR code on the label of the camera to enter the configuration page. Waiting for connection. Waiting for connection. Waiting for connection. Reset successfully. Starting. Please wait. Waiting for connection.
รีเซ็ตเรียบร้อยละ ทีนี้ก็ เลือกเครือข่ายไร้สายเหมือนเดิม แล้วก็โอ้ นี่ครับผมทีนี้ก็กำลังเชื่อมต่อกันนะ
Please use your phone to scan the QR code on the label of the camera to enter the configuration page.
อ้าว บอกให้เลือก
Waiting for connection.
ผมขอเปลี่ยนเครือข่ายให้เลือกนะ
Waiting for connection.
อาจจะเพราะว่าใช้เครือข่ายของตัวนี้ ต้องเปลี่ยนเครือข่ายเป็นตัวนี้นะเราเตอร์ของเขา
Waiting for connection.
เราดู หลังจากเชื่อมต่อได้แล้วนี่เชื่อมต่อกันนะ
Network information obtained successfully.
นี่ทีนี้ก็กำลังเชื่อมต่อ กับอุปกรณ์นะครับผมรอก่อนนะ ขั้นตอนเนี่ยค่อนข้างใช้ยากสำหรับผมนะ คือถ้าเป็นคนเฒ่าคนแก่มาใช้ก็คือตายแน่นอนนะ เพราะผมเองก็ยังใช้ไม่ค่อยเป็นเลยงงๆอยู่เหมือนกัน ใช้งานยากนะ รอดู แต่มูลค่ากล้องเนี่ยประมาณ1,000 กว่าบาทผมว่าก็คุ้มกับการลงทุนนะ รอเวลานะครับผม ก็ ตัวกล้องเองค่อนข้างใช้งาน ผมว่ายากกันแหละหนึ่งแต่ว่า เราต้องมาลองดูว่าถ้าใช้เป็นแล้วเนี่ย สิ่งที่จ่ายไปเนี่ยมันจะคุ้มค่าไหมแต่ส่วนตัวผมนะผมคิดว่าเป็นอุปกรณ์ที่ใช้งานยากสำหรับคนแก่มากๆคือถ้าคุณกะว่าจะสั่งไปถ้าเป็นคนแก่สั่งอ่ะคือต้องให้ลูกหลานสอนเพราะว่าทำเองไม่น่าไหว มันมีความงงๆมีความอะไรของมันนะอันนี้ผมตามขั้นตอนที่มันระบุนะอ้าวเชื่อมต่อกันไปอะไรกันเห็นไหม เห็นไหมเนี่ยสุดท้ายมาผมก็ต้องกลับมาเชื่อมต่อเหมือนเดิม แปลกมากเลยทั้งที่ตัว กล้อง
Please use your phone to scan the QR code on the label of the camera to enter the configuration page. Waiting for connection. Waiting for connection.
เห็นไหม มันดูงงๆกันอะโอ้โหผมยังเชื่อมต่อไม่ได้เลยอันนี้ ยุ่งยากแล้วถ้างั้นผมขอตัดไปตอนที่เชื่อมต่อได้เลยแล้วกันนะว่าจะเป็นไงครับผม
Waiting for connection.
ข้อสรุปของเรื่องนี้ก็คือการที่ตัวเราเตอร์เนี่ยไม่สามารถเชื่อมต่อเครือข่าย5G ได้ต้องเป็น 2.4 เท่านั้น พอเชื่อมต่อ 5G ด้วยวิธีการเมื่อกี้ก็เลยทำให้ตัวอินเทอร์เน็ตเชื่อมต่อไม่ได้นะครับผม ก็ให้ใช้ 2.4 นะครับผมอันนี้เตือนกันก่อนถ้าเกิดเหตุการณ์มันขึ้นมาก็คือเปลี่ยน Wi-Fi เป็น 2.4 เพราะว่าตัวเครื่องผมไม่ได้ต่อ Wi-Fi 2.4 นะก็เลยมีปัญหานะตรงนี้ ตอนนี้ก็คือกำลังติดตั้งนะครับผมกำลังอัปเดตคือถ้าซื้อกล้องมาได้อัปเดตซอฟต์แวร์แน่นอนนะครับผมก็เป็นการันตีหนึ่งอย่างว่า Xiaomi เนี่ยจะมีอัปเดตถ้าเกิดกล้องมีปัญหามานะครับผม นี่ถ้าเป็นปัญหาประจำตัวนะเช่นพวกฮาร์ดแวร์ต่างๆก็ สามารถ อัปเดตได้อัปเดตเพื่อแก้ไขบางอย่างได้ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขึ้นอยู่กับตัวยานแม่ว่าทางยานแม่ Xiaomi เขาจะอัปเดตอะไรให้นะครับผม อันนี้ก็กำลังติดตั้งเลยนะครับผม ตัวกล้องเองถ้าอัปเดตก็จะมีพูดขึ้นมาครับผมว่าพูดเป็นอย่างงู้นอย่างนี้อย่างนั้นอย่างงู้นนะครับผม ทั้งนี้ทั้งนั้นเดี๋ยวจะให้ดูกันว่าพอพูดกันแล้วเนี่ยมันจะทดสอบอะไรได้บ้างไหม ทีนี้ก็ตัดภาพไปนะครับผม อันนี้ก็คือเรียบร้อยแล้วนะครับผมนี่ก็สามารถเชื่อมต่อได้แต่ว่าตัวไมค์ที่ได้ยินอ่ะเบามากๆเลย นี่ผมจะเปิดให้ดู นี่เปิดไม่ได้ด้วยถ้าผมเปิดจะหักตรงนี้ ตรงนี้เปิดไม่ได้ แต่สามารถเข้าดูนี้ได้นะนี่ ผมจะให้ฟังชัดๆฮัลโหลฮัลโหล ฮัลโหลแต่อย่างนี้ไม่ได้ยินนะฮัลโหล ฮัลโหล ฮัลโหลเนี่ยไม่ได้ยินคือมันคือกล้องตัวนี้มันเอาไว้ใช้สื่อสารกันไม่ได้ เห็นไหมพอผมพูดอย่างเงี้ยทั้งที่ผมเปิดสุดแล้วนะเนี่ยเสียงจะต้องออกทางมือถือแต่ว่าอันนี้สื่อสารกันไม่ได้ ถือเป็นข้อเสียนะ แต่ก็เอาจริงๆราคาเท่านี้ผมว่าเน้นความคมชัดเน้นอะไรไม่ต้องสื่อสารกันได้ผมว่าดีกว่าแล้วก็ทีนี้จะให้ไปดูภาพนะผมว่าภาพที่กล้องเนี่ยเป็นยังไงชัดไหมได้ยินเสียงอะไรต่างๆไหมก็จะลองดูกันนะครับผม สำหรับวันนี้นะครับผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมสำหรับใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยครับผมจะไม่พลาดคลิปใหม่ของเรานะครับผมสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับบ๊ายบายครับผม